ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูสอนโลก ให้รู้จักการเริ่มต้นที่ถูกต้อง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม อันเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรือง และขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวก ผู้เป็นแบบอย่างแห่งการฝึกตนอย่างยิ่งยวด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขอน้อมรำลึกถึงโอวาทธรรม ของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ในสายพระป่ากรรมฐาน ผู้มักจะเมตตาสั่งสอนศิษย์เสมอว่า การเปลี่ยนปีใหม่นั้นมีความหมายเพียงน้อยนิด หากหัวใจของเรายังเป็นดวงเก่า ที่เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลงเดิมๆ ท่านจึงย้ำเตือนให้เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยวิถีใหม่แห่งธรรม ซึ่งหมายถึงการปฏิวัติพฤติกรรมจากภายในสู่ภายนอกมิใช่เพียงการเปลี่ยนปฏิทิน แต่เป็นการเปลี่ยนเข็มทิศชีวิตให้มุ่งตรงสู่ทางแห่งปัญญา และสันติสุขที่แท้จริง สาธุชนผู้ใฝ่ใจในการพัฒนาตนทุกท่าน เมื่อการเวลาล่วงเลยผ่านไปอีกหนึ่งปี เรามักจะขอพรให้ปีใหม่เป็นปีที่ดี แต่หลวงตาท่านสอนว่า พรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คือพรที่เกิดจากการกระทำของตนเอง โลกใบเดิมนี้จะเปลี่ยนเป็นโลกใบใหม่ที่น่าอยู่ขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยชินอันเป็นโทษ พฤติกรรมเดิมๆที่เหมือนดินพอกหางหมู ที่ทำให้ใจเราหนักอึ้ง การเริ่มต้นวิถีใหม่แห่งธรรม จึงต้องเริ่มที่การกล้าเผชิญหน้ากับนิสัยเสียของตนเอง ท่านอุปมาว่าเหมือนการล้างตุ่มน้ำที่สกปรก ก่อนจะรองรับน้ำฝนอันสะอาด หากเราไม่ล้างคราบไคลเก่าออก น้ำใหม่ที่ใส่ลงไปก็ย่อมขุ่นมัวตาม ดังนั้นปีใหม่นี้คือโอกาสทองที่เราจะประกาศสงครามกับกิเลสในใจตนเอง เปลี่ยนจากความมักง่ายเป็นความเพียร เปลี่ยนจากความเห็นแก่ตัวเป็นการให้ และเปลี่ยนจากใจที่ฟุ้งซ่าน มาเป็นใจที่มีสติกำกับทุกลมหายใจ วิถีใหม่ที่สำคัญประการแรกคือ การเปลี่ยนพฤติกรรมแห่งคำพูด หลวงตาสอนว่า วาจาคือกระจกส่องใจ ปีที่ผ่านมาเราอาจจะเคยชินกับการพูดนินทา พูดส่อเสียด หรือพูดคำหยาบที่สร้างรอยร้าวให้คนรอบข้าง วิถีธรรมใหม่ เริ่มต้นด้วยการนิ่งให้เป็น เย็นให้พอ ฝึกพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นความจริง และประกอบด้วยเมตตา ท่านสอนให้เรามีสติคุมปาก ก่อนที่คำพูดจะพ้นออกจากลำคอ ให้ถามตัวเองว่าคำนี้พูดไปแล้วใจเราสูงขึ้นหรือต่ำลง หากคำพูดนั้นจะทำให้คนอื่นร้อนรน จงกลืนมันกลับลงไปเสีย แล้วแทนที่ด้วยคำแผ่เมตตา การเปลี่ยนพฤติกรรมทางการสื่อสารเพียงอย่างเดียวนี้ ก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศในครอบครัวและที่ทำงาน ให้กลายเป็นสวรรค์บนดินได้ทันที โดยไม่ต้องรอชาติหน้า ประการต่อมาคือการเปลี่ยนพฤติกรรมแห่งการกระทำในชีวิตประจำวัน หลวงตาท่านมักจะสอนให้เราเป็นคนอยู่ง่าย กินง่าย แต่ปฏิบัติให้ยาก หมายถึงอย่าตามใจกิเลสจนเกินไป ปีใหม่นี้ลองปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการตื่นสายมาเป็นตื่นแต่เช้า เพื่อสัมผัสความสงบและเจริญสมาธิภาวนา เปลี่ยนจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมาเป็นการรู้จักแบ่งปันและดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง ท่านให้เราพิจารณาว่าร่างกายนี้คือเครื่องมือปฏิบัติธรรม อย่าใช้ร่างกายเพียงเพื่อแสวงหาความสุขทางกามคุณอย่างเดียว แต่จงใช้ทุกย่างก้าวให้เป็นการเดินจงกรม ใช้ทุกการทำงานให้เป็นการทำสมาธิ เมื่อเราเปลี่ยนการกระทำเล็กๆในชีวิตประจำวันให้สอดคล้องกับธรรม กรรมใหม่ที่ดีย่อมส่งผลให้ชีวิตมีความสว่างไสว และความเหนื่อยล้าทางใจจะมาลายหายไปเอง หัวใจสำคัญที่สุดของวิถีใหม่แห่งธรรม คือการเปลี่ยนพฤติกรรมแห่งความคิด หรือการปรับจูนทัศนคติ สัมมาทิฏฐิ หลวงตาสอนว่า ทุกข์อยู่ที่ใจ สุขก็อยู่ที่ใจ ปีที่ผ่านมาเราอาจจะเคยชินกับการมองโลกในแง่ร้าย บ่นด่าโชคชะตา หรือผูกโกรธผู้อื่นจนใจดำมืด วิถีธรรมใหม่สอนให้เราฝึกมองโลกตามความเป็นจริง เห็นทุกปัญหาเป็นบททดสอบ เห็นทุกความสูญเสียเป็นบทเรียน และเห็นทุกชีวิตเป็นเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย ฝึกใจให้รู้จักอภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะการอภัยคือการปลดปล่อยตนเองออกจากคุกแห่งความอาฆาต เมื่อความคิดเปลี่ยน พฤติกรรมทางกายและวาจาก็จะเปลี่ยนตามอย่างเป็นธรรมชาติ ใจที่เคยขุ่นมัวด้วยมานะทิฏฐิ จะกลายเป็นใจที่อ่อนโยน แต่แข็งแกร่งด้วยพลังแห่งปัญญา ในมหาบรรยายที่ยาวต่อเนื่องนี้ ขอให้ทุกท่านจงตั้งจิตมั่นว่า เราจะไม่ยอมเป็นคนเดิมที่มีแต่ความทุกข์ระทมอีกต่อไป จงใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นดั่งเสื้อผ้าชุดใหม่ ที่สวมใส่แล้วสง่างามด้วยศีล สมาธิ และปัญญา การเปลี่ยนวิถีชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายในช่วงแรก เพราะอาสวะกิเลสย่อมดึงรั้งเราไว้ในที่ต่ำเสมอ แต่หลวงตาสอนให้เรามีขันติ ความอดทน และวิริยะ ความพาเพียร ท่านอุปมาเหมือนการพายเรือทวนน้ำ หากเราหยุดพายเรือก็ย่อมไหลตามน้ำลงไป แต่หากเราเพียรพายไม่หยุด ในที่สุดเราจะพ้นจากกระแสเฉียว และเข้าสู่คุ้งน้ำที่สงบนิ่ง การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่เรื่องของการเข้าวัดเพียงอย่างเดียว แต่คือการเปลี่ยนทุกพฤติกรรมในบ้าน ในที่ทำงาน และในทุกขณะจิต ให้เป็นธรรมบทใหม่ที่สดใสและมั่นคง สุดท้ายนี้ขอให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความไม่ประมาท จงเตือนตนเองเสมอว่า วันเวลาไม่เคยคอยใคร ความตายอาจมาถึงได้ทุกลมหายใจเข้าออก ดังนั้นวิถีธรรมใหม่จึงต้องเริ่มต้นเดี๋ยวนี้มิใช่พรุ่งนี้ ขอให้อานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และบารมีของครูบาอาจารย์ จงหนุนนำให้ท่านมีความกล้าหาญในการสละนิสัยเก่าที่เลวร้าย แล้วสร้างสรรค์พฤติกรรมใหม่ที่งดงาม ประดุจดอกบัวที่แบ่งบานพ้นน้ำ ขอให้ชีวิตของท่านในปีใหม่นี้ เป็นปีแห่งการตื่นรู้ เป็นปีแห่งการสลัดบาระ และเป็นปีที่เข้าใกล้ความพ้นทุกข์มากขึ้นทุกลมหายใจ เข้าสู่ร่มเงาแห่งธรรม ที่เป็นวิถีชีวิตใหม่ที่สงบ สว่าง และสะอาดอย่างแท้จริงชั่วนิรันดร์ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้